เดี๋ยวจะให้ดูตอนลูกกินข้าว กินข้าว กินข้าวแบบไหน ดู เดี๋ยวซ่อนกล้องไป
ไม่รู้ นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เข้าใจ คือ พ่อไปส่งก็ดี เข้าใจไหมโยก พ่อไปส่งน่ะดีมาก
ฮะ What you say?
พ่อไปส่งดีมาก
ดีมาก ดีมากเป็นยังไง
พ่อไปส่งดีมาก
พ่อไปส่งอะไรนะ
ถ้าพ่อไปส่งอะดีมาก
ดียังไง
ไม่บอก
อ้าว งี้พ่อต้องมารับไปส่งทุกวันดิ
ไม่ต้อง
อ้าว ไม่ต้องยังไงมันดีมากอ่ะ
ดีมาก ไม่ใช่ดีแบบนั้นดีแบบอื่น
ดีแบบไหนก็แล้วแต่ต้องมาส่งทุกวันไหม
ไม่ต้อง
ไอ้หยกนี่ตกลงไอ้อ้ำมันย้อมผมเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วมันย้อมกลับใช่ไหม
ไม่ได้ย้อมพ่อผมเหมือนคนย้อมขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ ย้อมเปล่า
ไม่ย้อม
แน่ใจ
อยู่กับมันทั้งวันใครจะย้อม
ทำไมผมมันแดงวะ เมื่อก่อนไม่แดงงี้นี่วะ
ไม่แดง มันโดนแดดเยอะ
อย่าไปย้อมผมนะย้อมแล้วเป็นโรคไต
เออหนูไม่ย้อมหรอกพ่อสีก็สีดีอยู่แล้ว
กินข้าวไปด้วย แต่งตัวไปด้วยเว้ยๆ แบบไทย แบบไทย กินข้าวไปด้วยแต่งตัวไปด้วยเว้ยๆเลย
พ่อไปส่งอะรู้สึก
รู้สึกไง
ไม่บอก
รู้สึกอบอุ่นนะ
ไม่ใช่
รู้สึกอะไรอะ
ไม่ใช่
รู้สึกอะไรบอกเลย
ไม่บอก
ช่วยสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย
ไม่บอก
บอกความรู้สึกหน่อย
มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดี
มันเป็นความรู้สึกที่
ไม่บอก
ทีหลังกูไม่มาแล้ว ปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันอยู่คนเดียว กินให้หมดข้าว ข้าวอะไรเนี่ย
ข้าวมันไก่ทอด
แม่ไปซื้อมาให้
เออ
ทำไมแม่น่ารักเนี่ย แม่ไปซื้อมาให้ทุกวัน
ถ้าบางวันมีกับข้าวก็ไม่ได้ซื้อซื้อมาแต่ที่ห่อไปโรงเรียน
เออ กว่าจะไปได้ทาเครื่องสำอางประมาณ6อย่าง
หนูก็ไม่ใช่หยก
ทำไม
กว่าจะทำอะไรได้
เอ้า หนูนี่กินข้าวไปด้วยแต่งตัวไปด้วยหนูทำได้ไงวะ
ทำไม่ได้หรอกเมื่อกี้กินข้าวแล้วก็ค่อยมาแต่งตัว
แล้วเมื่อไหร่จะกินต่อ
แต่งตัวเสร็จ
ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน ดู รอบๆดูไป รอบๆ ฟ้าสว่างรุ่งอรุโนไทย ไม่ไหว ไม่ไหว
โยกเสื้อกล้ามใส่ไม่ได้
ไม่ไหว
อ๋อไม่มีเสื้อกล้ามใส่อ่ะ
ไม่มีเสื้อกล้ามใส่ไปโรงเรียนไม่ได้ใช่ไหมว่างั้นเถอะ
เออ
หาเรื่องทุกรูปแบบ
ไม่ได้หาเรื่องเมื่อวานหนูก็ไปหนูไปครบวันแล้วก็
ไม่ได้วันนี้ต้องไปแต่งตัวไป
ต้องไป
กว่าเยอะ
แต่มันไม่มีเสื้อกล้าม
ก็ต้องหาไม่ต้องใส่หรอก
ไม่เอามันโล่ง
เสื้อตัวเก่าๆก็ใส่ไปได้
ใส่มันซ้ำมา2 วันแล้วก็
ใส่ซ้ำอีกวัน
ไม่เอาไอ้สกปรกเหงื่อทั้งนั้นเมื่อวานนะ
หาเรื่องทุกวิถีทาง หาช่องทุกวิถีทางว่าจะทำยังไงจะได้ไม่ต้องไปโรงเรียน
โยกเอาเสื้อให้ป้ามาไว้ไหนวะอีกตัวหนึ่ง โยกจ๋าเห็นเสื้อกล้ามเขาไหม
เอาไว้ตรงไหนก็ไม่จำที่
หนุ่มได้เอาไว้ เอาเสื้อกล้ามตัวสีฟ้าเขาไว้ไหน ตัวที่มันเป็นลายสีฟ้าที่ซื้อมาวันนั้นนะ ก็เขาโยนให้ตัวเองไว้อะ
ซื้อเอาแล้วก็ใส่ไปแล้วอ่ะ
ก็ใส่ไปแล้วแล้วมันอยู่ไหน
ไม่รู้ ต้องหาเปล่า
ใส่ตัวนี้ไป
ใส่ไม่ได้
สงสัยเอาไปซ่อนเองหาเรื่อง
ซ่อนอะไรอยู่เป็นคนวางมันหนูไม่รู้ว่ามันวางไว้ในตะกร้าไหน ใช้อะไรไม่ต้องให้เก็บที่บ่นแล้วบ่นอีก
ของเราต้องเก็บของเรา
ก็ตอนนั้นอาบน้ำไงพ่อ
อ๋ออาบน้ำแล้วเผลอแล้ว
ตะกร้าหน้า ตะกร้าตรงหน้ากระจกอ่ะ
โอ้โห ทำยังไงมันมี
ซื้อ
น้อยมาก
เออซื้อเอาช่วยกันซื้อ ฟ้าสว่าง
แล้วมาใส่อะไรตะกร้านี้
เฮ้ยนี่เล็บใครวะเล็บปลอม
ตะกร้าของน้อง
เล็บปลอมเล็บใคร
ของน้อง โอ้ยไม่ใส่แม่งเล่าหน้าเบื่อ
พูดจาเพราะๆดิ นี่ปลอมใส่เล็บปลอม
อะไร นี่
อันนี้ใช่เล็บปลอมไหม
เนี่ยกางเก
ใช่
ง
เล็บปลอมไหม
ไหน ใช่
เล็บปลอมใคร
ของน้อง
น้องทำเล่นเหรอ
เออ อืม
กินข้าว จะไม่ไปเรียน
ไม่ได้ไปหาเสื้อกล้ามไม่ดี
จะไม่ไปใช่ไหม
ไป
อย่านะอย่า เอาเสื้อธรรมดาตัดแขนเป็นเสื้อกล้าม
ไม่เอา
เอาเสื้อพ่อเนี่ยตัดแขนทำเป็นเสื้อกล้าม
ไม่
ช้อนดีๆทำไมไม่เอาช้อนพลาสติก เรากินเพื่ออยู่ เราต่อสู้เพื่อการศึกษา ท่องเลย พูดดิเรากินเพื่ออยู่เราต่อสู้เพื่อการศึกษา การศึกษาเท่านั้นที่จะทำให้เรามีเสื้อกล้าม เขาเรียกเสื้ออะไรนะ
ตัวกลอม
เสื้อกล้าม
ตัวซับใน
แล้วมีกล้ามเหรอ พ่อว่าเอาเสื้อยืดมาตวงมาตัดแขนก็ไอเหมือนกัน
ไม่เอา
เดี๋ยวพ่อเอาเสื้อพ่อตัดแขนให้ตวงเอาไหม
ไม่
นี่ทรงผมนี่ทรงอะไรเนี่ย มีหางเปียข้างเดียว
หนูมัดไว้
มัดไว้ทำไมไม่มัดสองข้าง
ว่ามัดสองข้าง
โอ้โหนี่ผมนี่ยิ่งกว่าไอ้นี่เยเพิง
ถักเปียแล้วพ่อ
รู้จักเยเพิงไหม
มีหน้าตาสวยๆป่ะ
เลยไม่รู้จัก จะพาไปหา พาไปแนะนำให้รู้จัก
อยู่ที่ไหนอะ
เยเพิงก็คือคนบ้าที่อยู่ที่นางเลิ้งไง เนี่ยผมแบบทรงอย่างนี้เลยเนี่ยแบบนี้เลย
เหรอ
เออ ตกลงคิดจะหาเจอไหมนะเสื้อ
เจอไม่รู้อยู่ไหน
เพราะว่าเนาะนี่
ใส่ตัวเดิม
หนูกำลังจะหาช่องทางอยู่นะเนี่ย หาช่องทางทำยังไงจะไม่ต้องไปโรงเรียนเนี่ยถึงขนาดเอา
หนูไปหนูไม่ได้เด็กอู้เรียนขนาดนั้นพ่อ
พ่อยังคิดต่อไปด้วยนะว่าเอาเสื้อกล้ามไปซ่อนหรือเปล่า
อือหือ
เพราะว่าอดีตนั้นมันไม่สามารถลบปัจจุบัน
พ่อคิดแบบนี้ไงแล้วพ่อก็มองคนอื่นแบบนั้น
อดีตไม่สามารถลบปัจจุบันได้ พ่ออยู่กับหนูมา10 กว่าปี พ่อเห็นพฤติกรรม อันชาญฉลาดของหนู ที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและการโกง
เหมือนพ่อมาเลยอะ
ขนาดไม่ปวดท้องยังบอกปวดหัวเข่าได้
ไม่เคย ไม่ได้พูดเลย
ไม่เคยสักครั้ง ใช่ไหม เคยแต่เคยประจำไม่เคยไปกลับ กินให้หมดเร็วๆ
ที่พ่อมาส่งให้อ้ามเลย
เออไปส่งอ้ำช่วยเหลือหยก แดดแทงตาหน้าดูเลยขี่รถมาลำบากมากตอนเช้าๆเข็ดแล้ว ขี่ไปเอามือบังแดดไป ตอนหยกมันไปส่งอ้ำแล้วขากลับมันก็คงลำบากอย่างนี้แหละ
สู้เพื่อเมียเว้ย
ฮะ
ดีแล้วว่าพ่อมันจะได้มีภาระ
ฮะ
ดีแล้วว่าโยมมันได้มีภาระไม่งั้นมันก็โอเออยู่นี่แหละ
อืม
เออมีภาระมันก็ไหวหน่อย
อืม เดี๋ยวนี้หนูหัดกินข้าวแบบพ่อเลยนี่ว่าเหลือชิ้นอร่อยไว้กินทีหลังด้วยทำไมหนูหัดตั้งเมื่อไหร่เนี่ย เมื่อก่อนหนูกินกลับหมดเลยแล้วข้าวเหลือไว้กินเปล่าๆอ่ะตอนนี้หนูเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
เออ
ทำไมเปลี่ยนได้อ่ะ
สวย
เออเว้ยสงสัยโดนแม่ว่าวันนั้นเลยนึกได้ฮะ ฮะ
กลับมันเยอะ
เอากลับไปเยอะ ปกติพ่อเห็นหนูกินกลับกินกลับกินกลับหมดเลยแล้วเหลือข้าวไว้กินเปล่าๆทีหลัง แล้วตอนนี้ทำไมเหลือกลับเอาไว้กินคำสุดท้าย
มันเป็นความคิดของคนรวย
คนรวยเหรอ
แม่บอกแม่บอกว่าถ้าเรากินแต่กลับแล้วเหลือข้าวอ่ะนั่นแหละ อนาคตเราจะจนเพราะว่าเราไม่มองหลัง
อืม ไม่มองว่าตอนจบจะเป็นยังไงอะ
เออ
ตอนจบไม่มีความสุขใช่ไหม
อืม
เราทนยากลำบากโดยการกินข้าวเปล่าไปเรื่อยๆก่อน แล้วเหลือกลับเอาไว้กินตอนหลัง
กินกลับไม่ได้
ใช่ไหม คนเราเขาสังเกตกันตรงนี้แหละ ว่าต่อไปจะมีเงินเหลือหรือเปล่า ทำไมหนูต้องมัดให้มีลมด้วยในเมื่อมัดทิ้ง
เท
อ๋อเท่ เท่กับโง่เนี่ยคล้ายๆกันนะแล้วหนูเคยเอาขยะไปทิ้งให้แม่มั้งไหมเนี่ย
ไม่เคย
น่ารักมาก อบรมมาได้ดี พ่ออบรมมาได้ดีแม่
หนูก็ช่วยกวาดบ้านถูบ้าน
แต่มันก็ต้องทำทั่วๆไปอย่างขยะ
หนูก็ทำทั่วๆไป
หนูเห็นขยะเต็มถังหนูก็ต้องเอาไปทิ้งให้แม่ด้วยเพราะแม่ทำงานหนักมาก
หยกบอกไม่ต้องเอาไปทิ้ง
แต่ว่าตอนนี้หนูกำลังทำท่าจะเบี้ยวนะเนี่ย พ่อดูอาการ
ขยะ
เนี่ย
ขยะล้างจานนั่นหน้าที่ตำหวาเขาไหนพ่อ
อ๋อ
หยกก็บอกว่าไม่ต้องทำ
อ๋อเขาแบ่งหน้าที่กัน พ่อดูอาการหนูตอนนี้เข้าขั้นโคม่าแล้วเนี่ย
แหมถ้าเป็นพ่อจะเป็น
จะเดินฆ่าเวลาไปเรื่อยๆ แล้ว
ช่าง
พอไปถึงโรงเรียนหนูก็จะบอกพ่อว่าพ่อ เราไปเที่ยวปากน้ำกันดีกว่าไม่ต้องเรียน
มีแต่พ่อที่พูด
พ่อพูดว่าไง
พ่อบอกว่าไม่ต้องไปเรียนนั้นแล้วหยุดไปสักวันจะเป็นอะไรไป
เออ
ลูกปวดท้องทำไมไม่เข้าใจลูกบ้างให้ลูกหยุดอีก
เออ
แต่พ่อก็ด่าแม่
ด่าว่า
แล้วบอกป้าเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวจะไปไหนบอกมา
เออ
ว่าหนูจะไปโรงเรียนพ่อก็บอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปปวดท้องไปไม่ไหว
เออ
แหม โทษแต่ลูก
เออ นี่เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ยเดินวนอยู่นั่นแหละไม่รู้จะวนไปไหนเนี่ย
หาลูกก่อน
ก็มันเจอแล้วอ่ะ
มันเหม็น
เหม็นก็น้
มันใส่ซ้ำมา2 วันแล้วพ่อ
ำหอมฉีดดิ น้ำหอมฉีดเลย
พ่อบอกแม่ว่าเขามาเอาปลา
แม่เขามาเอาปลา
จ้าจ้า
หยุดกินยำปลากระป๋องก่อนดีกว่าพ่อ
อ๋อ
หยุดกินยำปลากระป๋อง
เอาไม่ไปส่งลูกเหรอ
เราไปส่งลูกไปแต่งตัวสิ นี่มันสายแล้ว
ไม่มีเสื้อกล้ามพ่อดม
ไม่มีกลิ่นเลยกลิ่นสบู่
ดม
ไม่มีกลิ่นสบู่
ให้ดกดม
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องไปให้มันดมแล้วเดินหลายรอบแล้วแต่งตัวเลยไม่มีกลิ่น
มันเหม็นพ่อจะใส่ซ้ำมา2 วันแล้วว่า
ปลากระป๋องเป็นอาหารของพม่า เต็มไปด้วย สิ่งที่ทำให้กระดูกผุ แล้วก็ เป็นของที่ พูดง่ายๆอายุยืน ถ้าอะไรที่อายุยืนกินแล้วอายุสั้น แต่ถ้าอะไรที่ อายุสั้นเช่นพวก ผักพืชต่างๆกินแล้วอายุยืน แต่ไม่รู้จะอายุยืนไปทำไม อายุยืนไปแล้วก็ เมื่อยอ่ะสู้อายุนอนดีกว่าไม่เมื่อย ก็คงแค่นี้นะเพราะว่า คลิปนี้ ลุงใหญ่ต้องการให้ดูตอนลูกกินข้าว เห็นลูกกินข้าวแล้วคิดดูเองแล้วกันว่าทำไมลุงใหญ่ถึงต้องน้ำตาตก ที่บ้านแสนสุขสบายแต่ลูกไม่เลือก ครับอย่าลืมสับตะไคร้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในไม่แน่ออนทัวร์ลุงใหญ่ใจดีครับ 93.25 เมกะเฮิรตซ์ ปรานบุรี ขอบคุณครับสวัสดี บ๊ายบาย